เขาก็ไปถามคุณประเสริฐอีกก็เรียกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคทั้งสองท่านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณภูมิธรรมก็โอเคละเดี๋ยวเราจะเปิดเนี่ยนะครับให้มีคนรุ่นใหม่เข้ามาไปถามคุณประเสริฐบ้างว่ายังไงบ้าง คือคุณประเสริฐบอกวาระสำคัญที่จะประชุม 27 ตุลาคมก็คือหัวหน้าพรรคกับกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ฮะแต่ขอให้รอดูก่อนว่ากรรมการบริหารพรรคชุดใหม่จะมีใครบ้างรอให้สมาชิกได้ลงคะแนนเสียงกันก่อนแหมนักข่าวนี่ก็บางทีก็เร็วไปเหมือนกันนะ <laughs> ยังไม่ทันลงคะแนนเลยฟันธงกันแบบไม่กลัวหักเลยบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะมาเนี่ยนะครับส่วนข่าวบอกว่า คุณอุ๊งอิ๊งจะมาเป็นหัวหน้าพรรคคุณสรวงศ์จะมาเป็นเลขาพรรค คุณประเสริฐบอกมันก็เป็นกระแสข่าวแหละแต่ มันเป็นข่าวแต่ก็เห็นว่าคุณอุ๊งอิ๊งเหมาะสมมีภาวะผู้นำมีองค์ความรู้แต่ขอให้รอดูการโหวตก่อนอ้าวเดี๋ยวลองฟังฮะคุณประเสริฐครับ
ค่ะ
ข่าวนะครับ แล้วก็หลายท่านเนี่ย ก็เห็นว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีความเหมาะสมในการเป็นหัวหน้าพรรคมีภาวะผู้นำ แล้วก็มี องค์ความรู้ในการขับเคลื่อนพรรคได้นะครับ ก็ขอให้ดู สมาชิกโหวตเสียงอีกนะฮะก็ผมคิดว่าเป็นเวลาของคนรุ่นใหม่ๆนะครับจะได้เข้ามาทำงานในพรรคนะครับผมเองก็เคยรับตำแหน่งนี้มา3 ปีพอดี นะครับคิดว่าจะเป็นโอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะได้สร้างคนรุ่นใหม่ๆให้เกิดขึ้นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับว่า ขอให้ที่ประชุมเสนอมานะครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนรุ่นใหม่นะครับคงไม่ใช่ผมแล้วนะครับ
คือหัวเราะทิ้งท้ายนะคือนักข่าวก็ถามเอ๊ะถ้าเกิดสมมติเสนอชื่อคุณประเสริฐอีกรอบเนี่ยคือเลขาพรรคไงเอาไหมเอาไหมคุณประเสริฐบอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ดีกว่าคืออย่างที่บอกแหละท่านผู้ชมครับว่ามันจะต้องแข่งกัน2พรรคคาดว่าจะเยอะทีเดียวระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลทีนี้ที่ทางพรรคเนี่ยหลังได้กรรมการบริหารชุดใหม่มันก็ต้องมีอะไรที่
ค่ะ ค่ะ
เปิดสิ่งใหม่ๆเป็นโลกทัศน์ใหม่ๆด้วยไงคุณประเสริฐก็บอกเดี๋ยวมันจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นหลายอย่างเลยการทำงานการวางยุทธศาสตร์เตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเห็นไหมฮะนี่เขายังเป็นรัฐบาลกันมาเท่าไหร่เดือนเศษๆเองนะนี่ก็คุยกันเลือกตั้งครั้งถัดไปกันแล้วเนี่ยฮะองค์คาพยพต่างๆในพรรคเนี่ยคงมีการทำอีกหลายอย่างฮะคือตอนนี้ต้องปรับเยอะเลยเพราะการเมืองยุคนี้เนี่ยแข่งกันค่อนข้างมากทีเดียวแล้วก็อย่างก้าวไกลเขาก็ชัดในมุมของเขาเนี่ยนะครับเพื่อไทยเองก็ต้องวางยุทธศาสตร์เอาไว้ชัดว่า ถ้าได้คุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นหัวหน้าพรรคจริงๆหลังจากนี้เนี่ยความชัดเจนหรือว่าแนวทางหรือยุทธศาสตร์ในการทำงานของพรรคจะไปทางไหนแล้วก็จะแข่งกันยังไงในสนามเลือกตั้งครั้งถัดไปครับ
เดี๋ยวรอดูนะคะ 27 ตุลาคมนี้นะคะ จะมาตามโผหรือเปล่า อีกประมาณสัก 4 วัน 3 วันอดใจรอนะคะ